ที่หนึ่งนะ เห็นไหมแม่
สวัสดีครับผู้ช่องลุงมนสายเฮงนะครับผม
แม่เห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวเรามาเสี่ยงโชคกับ เอฟ ซี นะครับ ที่มาจากมุกดาหารนะครับ
อย่างไวเลย
มาขอโชคขอลาภโดยเฉพาะนะครับผม
ไม่เคย
กำลังจุดธูปแล้วนะครับนั่นนะครับ นะครับ
อ๋ออ๋อ
รอลุ้นกันอยู่นะครับผมว่าเป็นเลขอะไร เอ้าผมไม่เลขเจ็ดอีกบ่นะ แม่นบ่
อืมเลขเจ็ด
ครับครับ ผมเป็นเจ็ดอยู่แล้วครับ
เอาเจ็ดมา
มาแล้วครับเจ็ดมาแล้ว
ปัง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 
เจ็ดมาเจ็ดมา
ก็คือพวกอันใดอันหนึ่งสี่สามอันใดสี่สาม
งวดแล้วหมานบ่ครับ
หมานอยู่สองสาม
โอ้โห
หมานลาง
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เล่ามือนั้นไปเที่ยวเล่ามือนั้นหกสามศูนย์ก็ได้ทั้งสามตัวได้
อาโทไปหอดเล่าบัดเนี่ยเล่ากันยังหมานอยู่โทษโทษโทษ
ไปหอดลาว โอ้
เอาเอาหกตัวเลยใช่ไหมน่ะ
หนึ่งสองสามสี่เอาหก
ก็ก็หกตัวเลยทีนี้
หก
ตัวเลยนะ
เอ้า
เจ็ดตัวนะ
อันนั้นก็เลขเจ็ดนี่นะแม่
อืมเจ็ด
เจ็ดตัว
ครับเนาะครับเจ็ดเจ็ดครับ
โน่
ดูดิได้เจ็ดไม้ดูดิออกมาพร้อมกัน
อืม
อืม
ไป
เจ็ดอะไร
สิบเจ็ด
เดี๋ยวมาได้ไปเตาง้อยไปเมาอีกนะ
เลขมันไม่ค่อยชัดเนาะทำไมไม่เขียนกันเนาะ
ผมเขียนแล้วมันลึบไปครับ
ต้องมาเขียนใหม่
แบบเพิ่นมาเพิ่นมาสั่นดูหลาย
บู๊ยเบิ่งเนี่ยออกมาทีเดียวเจ็ดใหม่คือเบิ่งป้าดโบนสิเจ็ดบ่ซาถูกถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อ
อื้อหือ
ก็
นี่นะครับ
รู้ว่าเจ็ดอีก
ถึงรางวัลที่หนึ่งรู้สิมาใหม่
อ๋อ
ไป
เลยหอแก้วสูงเสียดฟ้าเด้อหนูอยู่นะจ้า
ปังปังปัง <laughs>
หนูอยู่หอแก้วสูงเสียดฟ้าเด้
อ๋อ
อยู่ข้างโรงพยาบาลมุกอะค่ะ
ครับครับครับ
อืม
มุกอินเตอร์
มุกบอมุกดาหารก็มีมุก
นะ มุกดาหาร
งวดนี้ขอให้แบบ
อีเตอร์ ปัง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 ป้าดูลุง
ปังปัง โอเค
ครับ
จะรู้ยังไงเนี่ยลุงมีเจ็ดไม้ทำไง
โชคใหญ่เป็นเจ็ดเจ็ด
หนึ่ง
ก็เราก็เอาเจ็ด
เลยครับ
สองสามสี่
เลย
เออก็เลขเจ็ดเลยอืม
ห้าหกเจ็ดเคยมีไหมสั่นแล้วออกมาเจ็ด เคยมีไหมหนูไม่เคยนะ
คิดดูดิ
ส่วนมากมี
ขนาดทูบทูบอันแรกยังเจ็ด
เออ
อ่ายังเจ็ด
สี่เจ็ด
เออ
อืม
แล้วแล้วเสียงไม้ก็ได้เจ็ด
ดูดิ เจ็ดหมดเลยเคยไหมไหม
แล้วแล้วอันนี้อีกนะครับ
อืมนี่ขึ้น
ส
อันนี้ก็เลขเจ็ด
เจ็ด
าธุ
มาก่อนเลยนะครับนะเจ็ดโชว์เลยนะครับ
เจ็ดสี่เจ็ดเนี่ยได้แล้วเหรอสี่เจ็ด สองตัว ปังปัง ถ่ายทอดสดนะคะหนอ
แปลคุยหน่อยดิ
ค่ะ คุยอะไร
คุยในโลกคุยในโลก
คุยอะไร
สวัสดีค่ะบอกเงี้ย
เนี่ยคุยหน่อยเร็วๆเอฟ
วันวันนี้หนูจะมาเอาโชค
ซีออกแล้วออกเอฟ ซี นั่นนี่เร็ว
อ่ะ
น้องเพชร
ๆเร็วๆไม่เคยมานะคะมาครั้งแรกนะคะเนี่ยมาดูบ้านลุง
แล้ว
นี่มาคน
พล
โอเคครับแล้วจะได้โชคใหญ่ด้วย
แรกครับ ผมเคยมา
และขอมารับโชคด้วยค่ะ
ครับผม
มาจากท่าแล้วก็เข้ามานี่นะคะมาดูว่าบ้านลุงพลเป็นยังไงค่ะ ไม่เคยมาเห็นแต่คำ พูดว่าเออบ้านลุงพลลุงพลก็เลยอยากมาด้วยดูดูตาเปล่า
อยากเห็นกับตา
เออเห็นกับตาพอมาเจอแล้วก็โอเค
ตีข้อรับโซ่
โอเคแน่นอนเอา
เนี่ยเอฟซี
โอเค
ตีเลยครับตีเลยตีรับโชคเลยครับ
ใช่เลย
โอเคมาก
ครับผม
ตีได้
เลย
อันนี้ตีอยู่เสีย
ตีได้
เจ็ดลุ้นลุ้น
หึ
ก็มือเราตีหรอเอาอะไรตี
ลุ้นลุ้นเจ็ด เจ็ดลุ้นลุ้น
ผมใส่เพื่อนเอาไปพูดแล้ว
เอามือเราตีก็ได้
วันนี้ก็ขอ
เพื่อนเอาไปพูดแล้ว
มีโชคมีลาภนะคะไม่เคยมา ครั้งมาครั้งแรก ถ้าถูกหวยอีกได้สิบสอง สิบสองล้านจะมาบ้านลุงพล
จะมาทำอะไรครับ
จะมาทำบุญ
ใหญ่เลย
จำลงทานบอก
ทำลงทานลงอะไรก็ว่ากันไปนะคะ
ครับผม
โอ้ยกล่องจำ
ตื่นเต้นนะเนี่ยตื่นเต้นนะเนี่ย
เออเออตื่นเต้นอ๋อ
ตื่นเต้นมันวะ
อยากมา
อ๋อ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ไม่ใช่
เอฟซีตื่นเต้นนะครับ
ดูตื่นเต้นนะคะ
หาสัญญาเลยครับ
ดูมาวันนี้คือตื่นเต้นค่ะ
อ่า
ตื่นเต้นมากเลยนะครับ
แล้วก็มีบุญด้วยค่ะอยากจะมาตั้งนานแล้วแต่ไม่มี
ครั้งแรกด้วย
ครับผม
เวลามา
ครับ
พอดีมีคนขับรถแม่ขับรถมาฮะ
เมื่อไร
เจ็ดมาอีกแล้ว
เจ็ดมา หนูโชคดีนะวันนี้มีบุญ
พา พาให้ลุงมนตื่นเต้นไปด้วยนะครับผม
จ้า อีหยังเกาะ อีหยังเกาะ
ฝ่ายองค์ปู
ลุงมนสายเฮง
โอ้ลุงมนสายเฮงอืม
อ่าลุงมนใส่ อ่ามือน่ะคือเดี๋ยวนี้ค่ะมาถือ
เอฟซี
ยี่สิบสี่ล้านบาท
เออ
แม่นอีหลีบ่
แต้มเดียว
อุ้ยเอ๊ะ
แม่นอีหลีบ่
อ๋อ
แต้มครับตัวหนึ่งตัวข้างหน้ามัน
ไปหาขีดตัวประชาชนด้วยเจ้า
ตัวข้างหน้า
ลุงมนนึง
บอแมนผมตัว
ลุงมน
อืม
เอฟซี
คือคือเอามาช่วยอันนี้
อ้าวเมื่อวานนี้ไอ้ที่ว่าไปศาลน่ะนะคอยไปขี่รถไปเบิ่งนะคะ
บ่
เราก็ไปดู
พ่อเพิ่นบ่
ฮะ
พ่อเพิ่นบ่
ไม่ได้เข้าข้างในแต่เห็นรถมีแต่ไอ้นี่
อืม
เอฟ สอง เอฟ ซี
แล้วไปใส่มือ
อยู่ข้างหมงโรงอาหารเขา
ครับ มือนี่บ่ มือนี่เราก็ไปพุ่น
อ๋อ
เราก็ไปพุ่นได้มือ
อืม
เบิ่งเบิ่งซ่าว่ะเนาะรู้สึก
เบิ่งแต่ในอันอันนั้นเลยอันอิหยังก็
เรามาเห็นตัวจริงเนาะ
ดูดูดูสองแล้วครับตัวเล็กสองแล้ว
ลูกสาวสองนะลูกนะ ขอสามตัว เฮงเฮง
อนาคตเป็นเจ้าแม่ใบหวยแน่นอน
แท้ก็ไปเขาไปไก่ร้านคุณตาเห็นมันสิว่าโอ้ยมันได้
เอาเลยเลยลูกเอาเลย
โอ้ดังอีหลีนะเนาะบัดนี้
ครับ
ฟาดอีแต่มัน
ก็แตนแต่ไม่ขอเขาจุดใหม่อ่ะลองขอเองนี่
ฮะ ลองดู ดูของลุงก่อน อุ้ย
เจ็ดอะไรนะเจ็ด เลขอะไรนะ
แปดถ้าไม่แปดก็ศูนย์สาม
เออ
หก
อ่ะนี่ อ่ะ
นี่เอาแม่จุดไหม
อ้าวแต่
โอ้มา
อธิษฐานเอา
โอ้อันสุดท้ายอู้สุดท้าย
ครับคนสุดท้าย
สุดท้ายไอเจ็บค่ะ
สุดท้ายอาเจ็บ
สุด สองล้านสา
น้องมาเจ็บนะอาจเจ็บ
ธุ
สุดท้ายสุดท้ายอาเจ็บ
อะไรเลยสุดท้าย อ่ะลุงอ่านเบิ้งตู้ในนี่คืออย่างเบิ้งขอสิจุดเองขอสิอธิษฐานซะก่อน
อธิษฐานมันมัน
อันนั้นเบิ่งเดี๋ยวไปหาเราบังกล้วยก่อน
สาม สามเก่า
มาแค่ว่าซ้ำบอก
สาม สาม สามคือเก่า
ถ่ายรูปไปนะแม่
เถื่อมีบุญเนี่ยเนาะ
เจ ไอ้นี่ธูปของเจ้าไข่นะ
ครับ ใส่ว่าเจดีย์
เมื่อคืนนี้นะหนูเสียดายอยู่นะเก้าเก้านะดันซื้อสามตัว สองตัวไม่ตัด
เขาพูดอยู่
แปดสามก็ไม่
แปดหนึ่งสามเขาบอก
อืม
พอจริงหวยมันออกจริงมันออกแปดสามหนึ่งใช่ไหม
หนึ่งสามแปดมันเราก็ได้โต๊ะ
เออหนึ่ง
อืม
เต็งถ้าเราซื้อ
สามแปดไม่งั้นก็ได้โต๊ด
นี้นะหนูไม่ได้เป่าไฟนะคะหนูเป่าเทียนนะหนูเป่าขอทูบ
นี่หอนอยู่ ติดแล้วมั้งนี่นะติดติดแล้วมั้ง
ติดแล้วเออติดแล้วติดแล้วติดแล้วปักเลยครับเออ
ติดแล้วครับ
โอ้ยไทยบ้านนอกอีหลีเนาะ หนูนี่เนาะกูเอ้ย
นั่นละ
เจ็ดสองแล้วครับสองตัวแล้ว
กูเอียงซะละเอียงบอบอบงามสับหวย
สองแล้วครับ
เจ็ดสองเจ็ดสองอะไรเอ่ยเดี๋ยวดูกันนะครับ
เบิ่งของลูกกับของข่อยเด้อซูซีกันบ่ เป็นไงน้องแพรวาน้องแพรวามาบ้านลุงพลเป็นยังไงพูดมาเลย นี่ เอฟ ซี รออยู่
ให้น้องแพรมาพูดหน่อย
วันนี้วันนี้เขาจะดู
โอ้
เขาจะดูนะวันนี้
ครับผม
เอฟ ซี พญานาคบ้านเราก็มีแต่เราอยากมาดูลุงพลว่าจะสวย
อะไรนะลูกเจ็ดสองหกแล้วลูกโอ้โห
เจ็ดสองหก เจ็ดสองหกหกออกมาแล้ว
โอ้เจ็ดสองหกเจ็ดสองหก
อืม
เจ็ดสองหกเลขเต่า
นี่แหละ
เออเห็นแต่ว่าเลขเตาเลขเตาอยู่มาแต่ใสครับเลขเตาเนี่ย
อืม
หก นี่ไง หกสองสองหก
อืมใช่ใช่ด้วยเจ็ดสองหก
เลขเต่าเลยบาง อืมเจ็ดสองหก เจ็ดสองหก อ่าเรามาแปด <laughs> เรามาแปดแล้ว
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศเนาะ เอฟ ซี มาจาก มุกดาหารนะครับผมก็แวะเวียนมาแล้วก็ได้เข้ามา
เจ็ดหกสอง
ไหว้องค์ แม่โสระพีเรานะครับก็มาขอโชคขอลาภเนาะ เพราะว่า
แม่สาร
ครั้งหนึ่งเรา เคยโด่งดังกับแม่โสระพีเรานะครับช่วงนั้นถูกหวยกันรวยเบอร์กันเยอะเลยนะครับผม
อืม
นี่ก็
แม่มาตั้งแต่นู้นน่ะ
อ๋อแม่สรพี
นะครับ
ตำบลอะไรชุมแพอำเภอชุมแพ
ยังไงก็คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ
ร้านที่มันแกะสลัก
ขอให้โชคดีและสวัสดีนะครับ
ค่ะ